กลับเข้าสู่ช่วงของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะ ติดลบลงมา 7 จุดค่ะ 1,388.67 จุด ในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายเบาบางเหลือเกินค่ะ คุณผู้ชมคะ การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปที่ตลาดฟิวเจอร์กันก่อนนะคะ พูดคุยกันค่ะกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์ TFEX ในเช้านี้ยังไงต่อดีคะ
ก็ยังเป็น long อยู่นะครับ
ค่ะ
ดู long ดู stop loss นะครับ สำหรับ trading นะครับ stop loss 893.2 นะครับ
ค่ะ
ตลาดยังเป็น long อยู่นะฮะยังไม่มีสัญญาณ short นะครับคิดว่าตลาดวันนี้ขึ้นไปปิดก็คงจะไม่บวกไม่ลบนะครับ
ค่ะยังเป็นสัญญาณของการลองอยู่นะคะ
ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู่
ค่ะอย่างนี้คนที่รอจังหวะของการเปิดสถานะลองได้ไหมคะหรือว่าไม่ควรละคะ
ยังเป็น long อยู่นะครับ
คนที่ยังไม่มี
ช่วงนี้เป็นช่วงปลายที่เราบอกไปเมื่อวานนะครับก็เป็นช่วงท้ายของการ
ค่ะ
long นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ควรเพิ่ม position ถ้าจะเทรดก็คือเทรดสั้นเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เล่นเทรดจบในวันนะฮะแต่ยังเป็น long อยู่นะครับ
ค่ะ
เว้นแต่วันนี้ถ้าปิดต่ำกว่านะครับ98ถ้าปิดต่ำกว่านะครับ893.2 อันนี้ก็จะเป็น short นะฮะสัญญาณ short จะเกิดขึ้นทันทีนะฮะ
ค่ะส่วนคนที่เปิดสถานะลองมาให้ไปปิดสถานะที่บริเวณไหนคะ
ก็ยังเล่น profit run อยู่นะครับสำหรับคนที่
ค่ะ
long มาจากข้างล่างนะครับ คนเปิดมาจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานเปิดมานะครับสัญญาณ long ก็เกิดขึ้นที่นะครับแถวนี้เลย897.3 ก็ยังเข้าทุนอยู่นะฮะยังถือต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะ
สัญญาณ long อีกครั้งถ้าจะเกิดขึ้นสำหรับ trading นะครับ
ค่ะ
898.2 นะครับ
ค่ะ
แต่ตลาดน่าจะเลือก ซึมๆแล้วก็บ่ายค่อยเล่นขึ้นนะครับตอนเช้าไม่เล่นนะฮะเพราะนั้นใครเล่นก็คือตอนนี้ใครจะ long ใครจะ short เสี่ยงทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะเล่นนะครับก็ดูนะครับ ช่วงก่อนปิดตลาดกลางวันนะฮะก็เข้าไป long ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่าน 898.2 ก็เข้าไป long นะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นขึ้นได้ 2-3 จุดนะฮะวันนี้ตลาดน่าจะ พับปรับฐานนะครับแล้วอยู่เฉยๆนิ่งๆให้ volume หายไปนะฮะแล้วค่อยเล่นต่อวันจันทร์นะครับ
ค่ะได้ค่ะฝากคำทิ้งท้ายสำหรับนักลงทุนด้วยนะคะกลยุทธ์ค่ะ
ก็ตลาดให้ดูเทรนด์นะครับเทรนด์เป็น uptrend อยู่นะฮะจะเป็นขาขึ้นอยู่เพราะนั้นกลยุทธ์ต้องไป
ค่ะ
long นะฮะไม่ใช่ short นะฮะใครทำ short มาก็ต้องแก้ position short นะครับ ให้จบนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าเราเล่นแล้วผิดทางเนี่ยอย่าไปฝืนนะครับการเล่น
ค่ะ
future เล่นขาเดียว ถ้ามีแนวโน้มนะครับ ให้เล่นขาเดียวอย่าเล่นสองขานะครับเล่นสองขานี่คือโลภนะฮะแล้วจะผิดพลาดค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในตลาดฟิวเจอร์ในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะมาที่ตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนของเซ็ตนะคะและตอนนี้เข้าสู่เดือนกันยายนเรายังคงจับตาเรื่องของ FOMC ด้วยซ้ำนะคะสำหรับการพิจารณาการขึ้นอัตราดอกเบี้ย รวมไปถึงปัจจัยภายในประเทศจะมีแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยโมเมนตัมเป็นยังไง ช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเรานะคะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ค่ะคุณธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดูแล้วตลาดหุ้นไทยเช้านี้เปิดมาย่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวานบวกค่ะ
ครับ
วันนี้แนวโน้มเป็นยังไงคะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับคาดหวังนะครับการฟื้นตัวที่แนวรับบริเวณ
ค่ะ
1,385 ถึง 1,390 นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ
ค่ะ
1,400 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเรายังเชื่อว่าตลาดนะครับในเดือนนี้เนี่ยตัวของ Set Index นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะได้เห็น 1,440 นะครับแล้วก็ถ้ามีสัญญาณในเชิงบวกเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
1,470 นะครับจะเป็นแนวต้านสำคัญแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเราคิดว่าเป็นจุดสำหรับการขายนะครับเพื่อปรับ position แล้วก็ลุ้นให้ตลาดเนี่ยกลับขึ้นมาทะลุแนวโน้มขาขึ้นแนวโน้มขาลงเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่
ตอนนี้ทิศทางยังเป็นขาลงอยู่นะครับแล้วก็แนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่ที่ 1,470 จุดครับ
ค่ะ ปัจจัยที่ต้องจับตามีอะไรบ้างคะหลังจากนี้
สำหรับ ในแง่ของการดีดตัวในตลาดในเดือนนี้นะครับเรายังเชื่อว่าการที่ตัวของ Set Index เนี่ยลงไปทำ bottom นะครับในช่วงเดือนกันยาในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับช่วงปลายเดือนเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
เดือนกันยานะครับเรายังเชื่อว่าตัวของ Set Index เนี่ยน่าจะยังมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นต่อเนื่องนะครับในทั้งเดือน นะครับแล้วก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะขึ้นไปนะครับทดสอบบริเวณ
ค่ะ
1,470 จุดนะครับหลังจากที่มีการลงแรงนะครับโดยที่ตัวของปัจจัยนะครับเรายังคิดว่าตัวของตลาดหุ้นเนี่ยยังให้น้ำหนักกับการเคลื่อนไหวของตัวทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศอยู่นะครับที่ มีแรงขายเกิดขึ้นในตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนะครับแต่พอเราลงไปดูในแง่ของตัวการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับโดยการใช้ตัวของเครื่องมือทางเทคนิคนะครับที่เรียกว่า moving average แบบเป็นลักษณะของกรอบนะครับแนวรับสำคัญเนี่ยปรากฏว่าตัวของตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับกำลังลงมาทดสอบแนวรับสำคัญนะครับที่ระดับประมาณ 16,000 นะครับของตัวดัชนีดาวโจนส์ซึ่งเราคิดว่าตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นแนวรับสำคัญแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดตัวนะครับเกิดขึ้นหรือเรียกง่ายๆก็คือดาวไซด์ในแง่ของการลงนะครับของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเราคิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบที่จำกัดแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวเกิดขึ้น นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวของ S&P 500 นะครับในแง่ของแนวรับนะครับมีแนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 โทษครับ 1,900 จุดนะครับของดัชนี S&P 500 ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าการย่อลงมาทดสอบรับสำคัญเนี่ยคาดหวังการฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นมาได้แล้วก็ในแง่ของตัวสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้เนี่ย เราคิดว่าตัวของตลาดหุ้นสหรัฐที่ย่อตัวลงมาเนี่ยความเสี่ยงไม่ได้เยอะนะครับเหมือนกับจุดที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการลงมาของ
ค่ะ ค่ะ
S&P 500 เนี่ยคาดหวังการฟื้นตัวในระยะสั้นเนี่ยได้นะครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปนะครับในตัวของดัชนีตัวของ VIX Index นะครับหรือว่าตัววัดความเสี่ยงของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะพบว่าการดีดตัวนะครับอย่างรุนแรงในรอบนี้เนี่ยของตัว VIX Index เนี่ยถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี 2011 นะครับ 2011 จะพบว่าตัวของดัชนี VIX Index เนี่ยก็ขึ้นไปนะครับค่อนข้างรุนแรงเช่นกันก่อนที่จะมีการปรับตัวลดลงนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูในแง่ของตัวภาพทางเทคนิคนะครับในช่วงปี 2011 ก็จะพบว่าตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยที่มีการลงแรงๆนะครับทดสอบรับสำคัญนะครับแล้วก็มีการฟื้นตัวเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ
ค่ะ
S&P 500 หรือว่าตัวตลาดหุ้นสหรัฐเรายังคิดว่าการลงนะครับอยู่ในกรอบที่จำกัดแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดตัวนะครับกลับขึ้นไปได้ซึ่งในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคนะครับเราคิดว่าตัวของ S&P 500 นะครับอย่างน้อยๆถ้ามีการดีดกลับเนี่ยเกิดขึ้นนะครับน่าจะอยู่ที่บริเวณระดับ 2,050 ถึง 2,080 นะครับซึ่งจะสอดคล้องกับตัวของ Set Index นะครับในแง่ของตัวเครื่องมือทางเทคนิคตัวนี้นะครับซึ่งมีแนวรับนะครับสำคัญอยู่ที่ 1,360 นะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปในช่วง 2-3 ครั้งที่ผ่านมานะครับ แนวรับสำคัญนะครับของตัว moving average แบบ enveloper นะครับที่เป็นกรอบแนวรับแนวต้านหรือกรอบการเคลื่อนไหวของตัว Set Index นะครับจะพบว่าเมื่อลงมาทดสอบรับสำคัญนะครับอย่างน้อยๆนะครับภายใน 3 เดือนจะกลับขึ้นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับซึ่งตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันอยู่ที่ 500 กับ 10 จุดนะครับแล้วถ้ามีสัญญาณในเชิงบวกนะครับเกิดขึ้นเร็วนะครับ
ค่ะ
เดือนเดียวอาจจะได้ขึ้นไปทดสอบเลยนะครับในเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
200 วันตรงนี้ครับผม
ค่ะสำหรับปัจจัยที่ต้องจับตานะคะภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับสำหรับปัจจัยนะครับผมคิดว่าตัวของตลาดหุ้นในโทษครับปัจจัยนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ปัจจัยในต่างประเทศเท่านั้นเองว่าตัวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับซึ่งตัวของเฟดเนี่ย
ค่ะ
จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับภายในเดือนกันยานี้เลยหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่า
ค่ะ
เฟดนะครับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงนะครับผมคิดว่าในแง่ของการลงนะครับของตัวตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่าตัวของตลาดหุ้นในทั่วโลกเนี่ย ความเสี่ยงนะครับหรือว่าการปรับตัวลดลงมาก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องของการตอบรับในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งถ้าตลาดหุ้นลงต่อนะครับผมคิดว่าน่าจะลงไม่แรงละ
ค่ะ
นะครับในทางกลับกันถ้าเฟดนะครับไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ขยับไปเป็นปลายปีนะครับจะมี time frame ในการเก็งกำไรได้อีก3เดือนนะครับต่อจากนี้ซึ่งตลาดเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะดีดตัวแรงๆให้เราเห็นเกิดขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะส่วนโอกาสในการลงทุนนะคะกลยุทธ์ในภาพภาวะตลาดแบบนี้นะคะตอนนี้เราก็ใกล้จะไปทดสอบที่ 1,400 จุดแล้วนะคะ
ครับแล้ว
ค่ะ
ในแง่ของตัว ทิศทางของตลาดหุ้นไทยนะครับผมยังเชื่อว่าตลาดเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเหนือระดับ 1,400 จุดนะครับโดยที่ตัวหุ้นนะครับในรอบนี้เนี่ยจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่อยู่เช่นเดิมนะครับซึ่งในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับถ้าเรามาดูตัวหุ้นนะครับจะมีอยู่ 2 กลุ่มหลักๆนะครับก็คือตัวของแบงก์กับพลังงานนะครับที่ราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างลึกในรอบก่อนหน้านี้นะครับตัวแรกที่ผมสนใจนะครับในกลุ่มธนาคารรอบนี้นะครับจะเป็นตัวของ KTB นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูชาร์ตจากตัวของ KTB นะครับจะพบว่าตัวของ KTB เนี่ยราคานะครับในโครงสร้างระยะยาวเนี่ยมีการทดสอบแนวรับที่บริเวณ 17 บาท แล้วก็มีการดีดกลับเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ
KTB นะครับน่าจะเป็นลักษณะของการจบ bottom ในแง่ของการลงไปแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวแรงๆให้เราเห็นนะครับแต่ในระยะสั้นเนี่ยแนวต้านนะครับจะอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
20 บาท
เรามาดูกราฟกันนิดนึงนะคะ
นะครับ KTB นะครับในแง่ของภาพใหญ่นะครับ
ค่ะ
มีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 17 บาทนะครับแล้วก็มีแนวต้านใหญ่นะครับอยู่ที่ 23 นะครับ
ค่ะ
การดีดตัวขึ้นไปในช่วงสั้นนะครับในรอบนี้หรือว่าภายในเดือนกันยานี้เราคิดว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ 20 นะครับถึง 20.50 เนี่ยได้นะครับผม
กลยุทธ์เข้าซื้อตรงไหนต้องมีจุด stop loss ไหมแล้วก็จุดของการขายอยู่ตรงไหนคะ
ครับในแง่ของแนวรับนะครับ KTB มีแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 18.2 กับ 18 บาทนะครับแล้วก็ในแง่ของจุด
ค่ะ
stop loss ผมคิดว่าถ้าลงมาต่อเนื่องนะครับ 17 บาทจะเป็นจังหวะของการซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่าในแง่ของชาร์ตเนี่ยจะเห็นว่า KTB ทดสอบแนวรับสำคัญแล้วก็มีการดีดตัวให้เห็นนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า downside เมื่อเทียบกับ upside เนี่ยน่าสนใจมากๆครับผม
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวของ TOP นะครับ
ค่ะ
TOP ราคานะครับในแง่ของการปรับฐานนะครับหรือการลงในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับลงมาทดสอบเรียกว่าจุดต่ำสุดเดิมนะครับบริเวณ 45 นะครับแต่ปรากฏว่ามีการดีดตัวเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับในแง่ของภาพทางเทคนิคตอนนี้เนี่ยตัวของ TOP นะครับมีทิศทางที่เป็นในเชิงบวกนะครับเพราะว่าการปรับตัวลดลงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันที่ 51 นะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะผ่านขึ้นไปได้แล้วนะครับ
ค่ะ
แนวโน้มของท็อปนะครับมีโอกาสที่จะอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะกลับขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านที่ 56 บาทนะครับแล้วก็ถ้ามีปัจจัยบวกนะครับเกิดขึ้นเนี่ยไฮเดิมที่เคยทดสอบบริเวณ 60 เนี่ยน่าจะมีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่เกิดขึ้นครับผม
ค่ะ ก็ได้รับเป็นตัวของท็อปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะหุ้นที่อิงเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะคะโครงการที่จะมีอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่แต่ละตำบลนะคะรวมไปถึงเรื่องของการอัดฉีดให้กับ SME เองจะส่งผลดีต่อหุ้นตัวไหนบ้างคะ
ในแง่ของการอัดฉีดนะครับทางบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะครับกับมองว่าในแง่ของเม็ดเงินเนี่ยอาจจะช่วยได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับในแง่ของแรงกระตุ้นนะครับในครั้งนี้เพราะว่า
ค่ะ
ตัวของ SME นะครับตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่อยู่ในภาวะที่ยังไม่ค่อยดีนะครับการอัดฉีดเข้าไปเนี่ยก็ช่วย ให้ทำให้สภาพคล่องนะครับของ SME เนี่ยดีขึ้นนะครับแต่ไม่ได้ช่วยทำให้ทิศทางหรือว่าในแง่ของภาพรวมเนี่ยกลับขึ้นมาในเชิงบวกนะครับเพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของตัวเป้าหมายนะครับของตัว target ของ Set Index เนี่ยเราเลยยังคงคำแนะนำว่า ระดับนะครับของ Set Index ที่ประมาณ 1,350 นะครับจะเป็นเป้าหมายนะครับในแง่ของ Set Index ในปีนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้ามีในแง่ของความเชื่อมั่นกลับเข้ามาหรือว่าตัวของธนาคารกลางสหรัฐนะครับไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีการปรับเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยในแง่ของเม็ดเงินกระตุ้นนะครับยังถือว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ กลุ่ม leasing เป็นยังไงบ้างคะ
ครับขออนุญาตดูทางชาร์ตนะครับในแง่ของกลุ่ม leasing นะครับ
ค่ะเดี๋ยวมาดูกราฟให้นิดนึงตอนนี้ ค่ะมีเรื่องของโครงการรถคันแรกที่อาจจะมีการลดระยะเวลาการถือครองไปกระตุ้นในส่วนของรถมือหนึ่งแล้วก็ระบายรถมือสองนะคะเป็นยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงหุ้นตัวไหนน่าจะได้รับอานิสงส์คะ
ครับผม สำหรับตัวหุ้นนะครับผมยังคิดว่าในแง่ของตัวรถมือสองนะครับตัวของเช่าซื้อนะครับอาจจะยังได้ประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของ การที่ปลดล็อกนะครับในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กระตุ้นในแง่ของเซนติเมนต์เนี่ยให้กลับมานะครับเพราะว่าถ้าเราไปลงไปดูในหุ้นรายตัวนะครับอย่างตัวของ
ค่ะ
ECL นะครับในรอบนี้นะครับ ราคานะครับเริ่มมีสัญญาณในเชิงบวกแต่ปรากฏว่ายังเรียกว่ายังไม่มีสัญญาณซื้อที่แข็งแกร่งพอนะครับทำให้ราคาเนี่ยทะลุแนวต้านสำคัญที่บริเวณ2บาทเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ ไมด้านะครับตัวของไมด้านะครับถ้าเรามาดูจากชาร์ตนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
รอสักครู่นะครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณบาท16สตางค์นะคะ
นะครับราคาก็ยังเป็นลักษณะของการดีดตัวในช่วงสั้นนะครับยังไม่ใช่ทิศทางในแง่ของแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ตัวของไมด้านะครับอาจจะยังมีข้อดีก็คือราคานะครับถ้าทะลุผ่านแนวต้านที่
ค่ะ
1.25 นะครับขึ้นไปได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณซื้อในช่วงสั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ขึ้นทดสอบแนวต้านที่ 1.40 นะครับผม
ค่ะสุดท้ายค่ะคุณธีรศักดิ์ย้ำกลยุทธ์การทิ้งท้ายนะคะกับนักลงทุนแล้วก็
ครับ
ในเดือนนี้เดือนกันยายนนะคะก็เราต้องมีข่าวใหญ่ของเฟดที่จะต้องรอด้วยนะคะควรจะต้องปรับกลยุทธ์ยังไงคะ
ครับผม ในแง่ของภาพนะครับของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับในเดือนกันยายนผมยังเชื่อว่าตลาดนะครับน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับเคลื่อนไหวเหนือระดับ 1,400 จุดนะครับแล้วก็แนวต้านแรกนะครับที่ต้องพิจารณาก็คือ 1,440 นะครับถ้าขึ้นไปทดสอบเนี่ยอาจจะเลือกในลักษณะของการแบ่งขายทำกำไรนะครับแต่ถ้า Set Index ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็เข้าใกล้แนวต้านสำคัญบริเวณ 1,450 ถึง 1,470 นะครับตรงนั้นจะเป็นจังหวะของการลดพอร์ตเพื่อรอให้ตลาดนะครับทะลุแนวโน้มขาลงขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็จังหวะที่มีการอ่อนตัวลงมานะครับจะเป็นจังหวะในการกลับเข้าไปซื้อหุ้นอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะยังคงมีลุ้นยืน 1,400 นะคะแต่ว่าการไล่หุ้นก็อาจจะไม่ถูกต้องอาจจะต้องรอจังหวะนะคะ
ครับ ในแง่ของราคาหุ้นในรายตัวผมยังคิดว่าหลายๆตัวยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับถ้าตลาดนะครับที่ย่อตัวลงมาในวันนี้เนี่ยดูเป็นจังหวะซื้อที่น่าสนใจด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็ top pick วันนี้แนะนำตัวของ KTB และตัวของ TOP นั่นเองนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์
ครับ
CIMB มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกับ Super Trader Thailand Season 2 ค่ะ